วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ จากคราวที่แล้ว เราเรียนรู้ในเรื่องของนวัตกรรมและการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์และนวัตกรรมนะคะ ซึ่งถ้าเรานำเอาคำสองคำเนี่ยนะคะมารวมกันนะจะเกิดอะไรขึ้น เรามาลองดูนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจนะคะกับคำว่าความคิดสร้างสรรค์ก่อนนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือกระบวนการสร้างความคิดใหม่ๆ หรือว่าทางเลือกใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งแนวทางในการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็สามารถนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมได้ในอนาคตทีเดียวนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่านวัตกรรมนะคะ ซึ่งคำคำนี้ก็คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะนำมาพัฒนาหรือว่าประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น การบริการผลิตภัณฑ์ หรือว่ากระบวนการใหม่ๆ ที่มีคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ และสามารถนำมาส่งต่อหรือขยายได้ในเชิงพาณิชย์อีกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเรารวมคำสองคำเข้าไว้ด้วยกัน ในเชิงของนวัตกรรมเนี่ยก็คือการนำเอาความคิดสร้างสรรค์บวกเข้ากับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าหรือว่ามีคุณค่าเพิ่มขึ้นในสายตาของลูกค้า ซึ่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์กับนวัตกรรมเนี่ยการเกิดความคิดสร้างสรรค์ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของนวัตกรรมทีเดียว เนื่องจากว่านวัตกรรมดีๆเนี่ยนะคะจะเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ หรือแม้กระทั่งการแก้ไขปัญหาในรูปแบบใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยนวัตกรรมจึงเป็นการนำเอาความคิดสร้างสรรค์มาต่อยอดให้เห็นเป็นรูปธรรม สามารถจับต้องได้ รวมถึงการสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน แล้วก็สร้างผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะ สำหรับนวัตกรรมการตลาดยุคใหม่สำหรับผู้ประกอบการนั้น เนื่องจากว่าในโลกธุรกิจเนี่ยนะคะปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จนเกิดกระแส disruption ในองค์กรต่างๆเนี่ยนะคะก็มีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอด แล้วก็มีการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคที่อยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิม และการพัฒนาการแบบก้าวกระโดดของระบบปัญญาประดิษฐ์นะคะผู้ประกอบการจะต้องมีความคิดใหม่ ลงมือทำใหม่เพื่อให้เกิดความอยู่รอดของธุรกิจ ดังนั้นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องมีก็คือความคิดสร้างสรรค์ ต้องทำให้มีหรือว่าเกิดขึ้นให้ได้นะคะ สำหรับการพัฒนาทักษะแล้วก็องค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเพื่อที่จะสร้างสรรค์งานเรื่องของการบริหารจัดการของผู้ประกอบการนะคะเพื่อที่ทำให้เราบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นการให้หลักการแนวทาง หรือว่าวิธีการที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้ ก็อาจจะจำเป็นที่ต้องต่อยอดนะหรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าและบริการด้วยการใช้หรือว่าอาศัยความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ รวมถึงสามารถสร้างความแตกต่างทางธุรกิจที่มีการแข่งขันสูง เพื่อจะนำให้ผู้ประกอบการประสบความสำเร็จในยุคที่เราเรียกว่า Creative Economy หรือว่ายุคเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูว่านะคะเราจะสามารถพัฒนาทักษะการคิดเชิงนวัตกรรม เอ๊ะ เราจะเริ่มต้นยังไงดี ในที่นี้นะคะ อาจารย์ก็จะมีคำแนะนำอยู่ 3 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือเราสามารถที่จะพัฒนาบุคลากรนวัตกรรม เพื่อให้มีการพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน นั่นหมายถึงว่าเราสามารถพัฒนาทักษะความคิดที่สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดวิเคราะห์ การคิดเชิงระบบ ซึ่งการพัฒนาเหล่านี้เราจะพัฒนาให้กับคนที่ทำงานหรือว่าพนักงาน การระดมความคิด การแลกเปลี่ยน แล้วก็การทำงานเป็นทีมเป็นต้น อีกลักษณะหนึ่งนะคะ ลักษณะที่ 2 ก็คือการพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ หรือนวัตกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะ ในกรณีนี้การพัฒนานวัตกรรมที่เราอาจจะคำนึงถึงคุณค่า แล้วก็การเกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้งาน ก็ทำให้เราสามารถสร้างมูลค่าทางธุรกิจ และสามารถเป็นไปได้ทางเทคนิคนั่นเองนะคะ ก็คือในเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาหรือว่ามาผลิตให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สามารถใช้งานได้นั่นเอง อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือการพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบของธุรกิจใหม่ๆนะคะ ลักษณะแบบนี้เราอาจจะใช้วิธีการเพิ่มช่องทางในการขยายตลาด รวมถึงในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการสามารถที่จะเกิดการลอกเลียนแบบได้ง่าย แต่ถ้าหากว่าเราทำการพัฒนานวัตกรรมรูปแบบใหม่ขึ้นมา โดยเฉพาะนวัตกรรมรูปแบบธุรกิจใหม่ๆนะที่เป็น business model นะคะ ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราเนี่ยสามารถเข้าสู่ตลาดแล้วก็เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าก่อนคู่แข่งขันได้เสมอนะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการ เราจะหาวิธีการเสริมสร้างทักษะทางการตลาดเชิงสร้างสรรค์ได้ในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือการสร้างสรรค์ไอเดียการตลาดรูปแบบใหม่ เราก็จะมีวิธีการหลากหลายนะคะ อย่างเช่น การค้นหาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่จะสามารถแก้ไขปัญหากับลูกค้าได้ หรืออาจจะคอยหาเครื่องมือการสื่อสารที่แปลกใหม่ให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ให้ได้เกิดการจดจำสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆ ที่อาจจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคให้เกิดความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ระบบ Delivery หรือว่าช่องทางการขายในระบบออนไลน์เป็นต้น แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่เราสามารถสร้างสรรค์ไอเดีย เพื่อให้เกิดการเติบโตของธุรกิจได้เร็วมากขึ้นก็คือ ในเรื่องของการนำเอาระบบแฟรนไชส์นะมาใช้ในการบริหารจัดการกับทีมขาย เพื่อที่จะขยายสาขาแล้วก็ทำให้การบริหารจัดการเป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะ ทักษะต่อมานะคะก็คือการเรียนรู้และการทำความเข้าใจในเรื่องของ Customer Insight กับ Customer Journey นะคะ นั่นหมายถึงว่าเวลาคุณรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นใครเนี่ยเราจะต้องสามารถหาสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ นั่นก็คือต้องตอบสนองลูกค้าให้ได้ แล้ว จะต้องรู้ว่าเวลาที่ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยเขาสามารถหาซื้อได้ที่ไหน นั่นก็คือการทำความเข้าใจกับพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างถ่องแท้นะคะ แล้วก็อย่างใกล้ชิดด้วย เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้เราสามารถเป็นทั้งการสร้างโอกาส แล้วก็สามารถทำให้เกิดอุปสรรคต่อการทำธุรกิจได้นะคะ ดังนั้นเราควรที่จะต้องให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ถึงความต้องการของผู้บริโภคด้วย รวมถึงในเรื่องของการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่คู่แข่งในตลาดยังมองไม่เห็นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญหรือว่าเป็นกลยุทธ์อีกประการหนึ่งที่เราสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะคะได้เลือกสรรนั่นเอง ทักษะที่ 3 ผู้ประกอบการเชิงสร้างสรรค์ควรที่จะมีความรู้ในเรื่องของการสร้าง storytelling แล้วก็ในเรื่องของ branding นะคะ storytelling หรือว่าทักษะการเล่าเรื่องก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งในการสร้าง content marketing ซึ่งในปัจจุบันถือว่าเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมมาก แล้วก็ทำให้เกิดกลยุทธ์การตลาดในรูปแบบใหม่ ในลักษณะของการนำทักษะการเล่าเรื่องมาใช้เนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ อาจจะเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นเรื่องเล่า แล้วก็มีที่มาที่ไป ก็จะส่งผลต่อการจดจำข้อมูลของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าและบริการอีกด้วย อีกประการหนึ่งประการสุดท้ายก็คือในเรื่องของการสร้างสรรค์ทักษะการขายให้โดนใจกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะเห็นว่าการขายเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะของการทำการตลาดด้วยเช่นกัน เวลาที่เรานำเสนอสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยนะคะให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องหาวิธีการหรือว่ากลยุทธ์ที่จะทำให้ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยคอยติดตาม แล้วก็เกิดการตัดสินใจซื้อ ทีนี้เรามาดูกระบวนการในการเพิ่มทักษะทางด้านการขาย อันดับแรกเราอาจจะทำให้ลูกค้าเกิดการรับรู้เรื่องของแบรนด์หรือว่ายี่ห้อ โดยผ่านการสร้างคอนเทนต์ก็คือให้ลูกค้าได้มีโอกาสเห็นคอนเทนต์บ่อยๆนะคะ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือการดึงดูดให้ลูกค้าเกิดความสนใจ หรือว่าชื่นชอบในตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการของเรา แล้วก็ดู feedback ในลักษณะของการกดถูกใจ การแชร์ การบอกต่อนะคะหรือว่าการแสดงความคิดเห็นนะคะ โดยผ่านสื่อประเภทสื่อโซเชียลมีเดียนะคะหรือว่าสื่ออื่น ๆ ที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะ อีกทักษะหนึ่งนะคะก็คือการเตรียมพร้อมในเรื่องของการให้ข้อมูล หรือว่าการตอบคำถามลูกค้าในทุกช่องทางนะคะก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงข้อมูล รวมถึงเราสามารถที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้าได้ ในเรื่องของข้อมูล feedback ที่ลูกค้าตอบกลับมาเนี่ยจริงแล้วผู้ประกอบการก็อาจจะเคยได้รับประสบการณ์ในเรื่องของ feedback หรือว่าข้อร้องเรียนที่ลูกค้าตอบกลับมา อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของความพึงพอใจ หรือว่าความไม่พึงพอใจ ซึ่งลักษณะของ feedback เหล่านี้ผู้ประกอบการสามารถที่จะนำเอาปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมาทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจเนี่ยก็คือจะมีลักษณะของการเกิดความพึงพอใจเนี่ยอยู่ 2 รูปแบบก็คือการเกิดความพึงพอใจตามความคาดหวังของลูกค้า อีกกรณีหนึ่งก็คือการเกิดความพึงพอใจที่เหนือความคาดหวังนะคะ ซึ่งเราก็อยากให้ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยนะคะได้รับความพึงพอใจเหล่านี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือ ถ้าเกิดลูกค้าพึงพอใจ หรือไม่พึงพอใจก็ตามนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแชร์ต่อ บอกต่อหรือซื้อซ้ำนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรจะต้องเตรียมทักษะเหล่านี้เนี่ยให้เกิดขึ้นในเชิงสร้างสรรค์นะคะเพื่อที่เราจะได้มอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้าจนทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจนั่นเองนะคะ